ทางองค์กรภาคีเครือข่ายสื่อสารสุขภาพวิถีใหม่ค่ะได้ร่วมหารือถึงแนวทางการสื่อสารสุขภาพหลังโควิด สิบเก้า ไปสู่ประชาชนโดยเน้นให้ประชาชนนั้นสามารถดูแลตัวเองได้อย่างปลอดภัยค่ะ โดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกองสุขศึกษากระทรวงสาธารณสุขได้มีการหารือร่วมกับภาคีเครือข่ายการมีส่วนร่วมส่งเสริมด้านสุขภาพทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนนะคะอาทิเช่นผู้แทนกระทรวงมหาดไทยค่ะกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นสมาคมวิทยุและสื่อเพื่อเด็กและเยาวชนสถานีโทรทัศน์เด็กไทยทีวี
ครับ ครับ
สภาเด็กและเยาวชนนะคะหารือร่วมกันค่ะเพื่อที่จะวางแผนส่งเสริมให้เครือข่ายมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมด้านสุขภาพวิถีใหม่ โดยทั้งนี้นายทองทศมหามนตรีผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดและนายอธิชัยต้นกัญญาผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรี
ครับ
ได้เป็นผู้แทนนะคะในการร่วมหารือเพื่อหาแนวทางในการผลิตและเผยแพร่ผ่านสื่อทุกรูปแบบของกรมประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ภาคกลาง
ครับ
โดยมีเป้าหมายค่ะนั่นก็คือให้ประชาชนนั้นสามารถดูแลสุขภาพของตัวเองได้โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนโดยจากนี้นะคะก็จะมีแผนที่จะลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรมในอนาคตด้วยค่ะ